เราต้องจริงจริงใจ เจออุปสรรคปัญหาใดๆ ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาขวากหนามเหล่านั้นไปให้ได้ เพราะเราเป็นคนจริง เราเป็นคนตรง เราเป็นคนพูดจริงทำจริงตรง มีจิตที่ตั้งมั่น นี่สัจจะต่อตัวเอง สัจจะต่อความรู้สึกตัวเอง สัจจะต่อการดำรงชีวิตของตัวเอง ให้ดีให้งามให้มั่นคงที่สุด มีสัจจะ เอาตรงๆคือเราต้องมีสัจจะ สัจจะอะไร สัจจะต่อตัวเราเอง อย่าโกหกตัวเอง ต้องมีสัจจะ ต้องมีสัจจะ อย่าโกหกตัวเอง ถูกไหม จริงใจกับตัวเอง จริงใจกับคนรอบข้าง จริงใจกับสิ่งแวดล้อม จริงใจกับทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องมีสัจจะ สัจจะสำคัญที่สุด สัจจะสำคัญที่สุด และสัจจะอีกนัยยะหนึ่งคือ การรักษาคำพูด พูดคำไหนคำนั้น พูดแล้วต้องเชื่อถือได้ เหมือนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้ว่า ตถาคตะ หรือตถาคต หมายถึง พูดอย่างไร ทำอย่างนั้น ทำอย่างไร พูดอย่างนั้น คำว่าตถาคตนะ พูดอย่างไรก็ต้องทำอย่างนั้น ทำอย่างไรก็ต้องพูดอย่างนั้น จึงจะเป็นคนที่น่าเชื่อถือ และเป็นธรรมที่ส่งผลให้ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นเลยนะ สัจจะ นี่เราอยู่ด้วยกันนี่ ถ้าไม่มีสัจจะนี่ มันอยู่ด้วยกันยากลำบากเลยนะ หลวงพ่ออยู่กับญาติโยมมา หลวงพ่อมหาน้อยอยู่กับโยมมา อยู่ในสื่อโซเชียลออนไลน์ ทั้ง YouTube ทั้ง TikTok ทั้งเพจ Facebook ทั้งอะไรต่างๆนานามานี่ อยู่มานี่ก็หลายหลายปีแล้วนะ ประมาณห้าปีแล้วนะ อยู่กับโยมได้เพราะหลวงพ่อมีสัจจะ เพราะอะไร มีความจริงใจ มีความตั้งใจ มีความตั้งมั่น ที่จะให้ธรรมะญาติโยมให้ได้ทุกวัน ถ้าอยู่วัดไม่ได้ไปไหน ก็จะมาเข้าห้องไลฟ์สดพูดธรรมะให้โยมฟัง ให้แน่ ให้แง่คิดต่างๆกับโยม สัจจะ ถ้าไม่มีสัจจะนี่ลำบากมากเลย เราอยู่ได้เพราะ การมีสัจจะ แล้วหลวงพ่อทำอะไรต้องทำจริงๆ เวลาบอกบุญโยม โยม หลวงพ่อ ขอโยมเป็นเจ้าภาพเสาวิหารให้หน่อยสิ วัดหลวงพ่อไม่มีวิหารไม่มีศาลา เวลาสวดมนต์ก็ลำบาก มีแต่ศาลาเล็กๆ ไม่กี่คนก็เต็มละ อยากได้ศาลาใหญ่เพื่อสวดมนต์ปฏิบัติธรรม ขอโยมเป็นเจ้าภาพ เสาศาลา เสาวิหารให้หลวงพ่อหน่อย สามสิบสอง ต้น อูโยมก็ช่วยกันมาเต็มไปหมดเลย จนได้ ญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพเสาวิหาร เสาวิหาร ทำให้ หลวงพ่อได้มีปัจจัย ขึ้นวิหารแล้วตั้งเสา พอยกเสาปุ๊บถ่ายรูปให้โยมเห็น เพราะอะไร มีสัจจะทำจริงๆ ขอโยมขอจริงๆ โยมให้ก็ให้มาจริงๆ และหลวงพ่อทำก็ทำจริงๆ อันนี้ขึ้นชื่อว่าหลวงพ่อมีสัจจะ อันนี้หลวงพ่อชื่อว่ามี สัจจะ โยมก็มีสัจจะ คือเราจะมีความเจริญรุ่งเรืองได้ในชีวิตนี้ เราต้องมีสัจจะ ถ้าเราไม่มีสัจจะนะ เราจะอยู่กันยากลำบากมากๆ อยู่กันยากลำบากมากๆ จริงๆ ต้องอยู่กันด้วยความมีสัจจะ อยู่กันด้วยความมีสัจจะ อ่า และ อย่างที่สองที่จะทำให้เรามีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตขึ้นไปอีก คือ ธรรมะ ขันติอ่ะ สัจจะธรรมะขันติจาคะสัจจะธรรมะขันติจาคะสัจจะว่าไปแล้วธรรมะ ธรรมะทอทหาร มอม้า สระอะเติมลงไปให้อ่านง่ายเป็นภาษาไทย ถ้าภาษาบาลีก็ทอมอ ถ้าภาษาไทยก็ทอมอสระอะ อ่านว่าธรรมะ ธรรมะคือการฝึกตัวเอง คือการข่มใจตัวเอง เมื่อตั้งใจที่จะทำอะไร แล้วมีสัจจะที่คงมั่นที่จะทำอะไรแล้วเนี่ย สิ่งที่จะต้องทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง ก้าวไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จ คือความ ตั้งใจ การมุ่งตรงต่อเป้าหมายที่จะไปถึง และ ต้องมีธรรมะ ความข่มอกข่มใจ ความ การฝึกตัว เราต้องข่มใจตัวเอง เพราะบางสิ่งที่เราทำมันสวนทางกับบ้านเมืองเขา เช่น อยากมีความเจริญในชีวิต ขอบุญบารมี ด้วยการสวดมนต์ไหว้พระเจริญสติ อาการไปนุ่งขาวห่มขาวถือศีลแปดที่วัด มีสัจจะที่จะตั้งใจที่จะไปเอาไป สัจจะแล้วต้องมีธรรมะ ธรรมะคือความข่มใจ ความอดทน ความข่มใจ การฝึกตัว เพราะบางทีก็จะมีคนพูดใส่ อย่างนั้นใส่อย่างนี้ ว่างเนาะ ว่าง รวย เงินเยอะ ก็เลยไม่ต้องทำงาน วันๆก็มีแต่นุ่งขาวห่มขาวไปอยู่วัด นี่ได้ผัวฝรั่งเหรอ รวยขนาดนี้แล้วก็มีเงินเยอะ ไม่ได้ทำงานเหมือนคนอื่น ว่างเนาะ นุ่งขาวห่มขาว ไปอยู่วัด ถ้าฉันรวยแบบเธอฉันก็ทำได้ แต่บางทีฉันก็ไม่ทำหรอก เสียดายเงิน เสียดายเวลา นุ่งขาวห่มขาวถือศีลแปดไปวัดนี่มันเป็นสิทธิ์ของเราเลยนะ มันเป็นเรื่องของข่อยเด้ข่อยอยากไปวัดอะแม่นบ่ล่ะ ฉะนั้น ฉันไปวัดนุ่งขาวห่มขาวถือศีลแปดมันเป็นสิทธิ์ของฉัน แต่รู้ไหมว่าเราต้องถูกทดสอบอารมณ์ ทดสอบ ความรู้สึก ทดสอบ คำพูด ทดสอบ ที่พูดเสียดแทงเราอย่างนี้ เพราะ เพราะ เขาทดสอบความอดทนฝึกตัว ว่าคุณจะสามารถมีธรรมะ มีการสงบสติอารมณ์ มีการข่มใจ มีการฝึกตัวเองที่จะไม่โกรธ ไม่เครียด ไม่แค้นเขาไหม มีไหม <laughs> เขาว่าไปเลย ฉันนุ่งขาวห่มขาว ฉันไปเอาบุญบารมี ฉันไม่ได้รวยขนาดนั้น เออ ฉันก็ไม่ได้ผัวฝรั่งเลย ไม่จำเป็นหรอกที่จะต้องได้ผัวฝรั่งแล้วก็ไปวัด เป็นคนธรรมดาก็ไปได้ เรา เราไม่ต้องต่อปากต่อคำใคร เราเงียบ เราสงบ เราสร้างบุญสร้างบารมี และ เอาธรรมะมาใช้ ถ้ามีธรรมะการฝึกอารมณ์ฝึกตัวฝึกอารมณ์ข่มใจได้ จะทำให้ชีวิตเรามีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ทำให้ชีวิตเรามีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เพราะทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จ มีความจริงใจ มีความซื่อสัตย์ไม่พอยังมีความฝึกอารมณ์ข่มใจ มากๆ โยมสมปองถาม สวดมนต์บนรถรับส่งพนักงาน ได้บุญไหมคะ คำว่าได้บุญใหม่หมายถึงว่าเรา ต้องการสวดมนต์เพื่อให้ได้บุญเนาะ เออไม่ได้ไม่ได้สวดมนต์เพื่อจุดประสงค์อย่างอื่นจะไม่สวดมนต์ให้ได้บุญ ก็ได้บุญสิเราทำดี เมื่อทำดีก็ส่งผลมาเป็นบุญ ทีนี้การทำดีก็มีหลายอย่างมีตั้งสิบอย่างย่อลงเหลือสาม ซึ่งการสวดมนต์ทำสมาธิก็อยู่ในข้อของการทำความดีแล้วก็แปลมาเป็นบุญ ได้บุญ แล้วก็สวดของเราไปอย่างน้อยเราก็ได้ ปากเราไม่ได้ไปด่าใครเราเอาปากมาสวดมนต์ <laughs> อย่างน้อยช่วงสวดมนต์ก็ไม่ได้คิดอิจฉาริษยาโลภโกรธหลงกับใครเราสวดมนต์อันนี้ทำความดีแล้วก็มาเป็นบุญได้บุญสิโยมได้บุญ เอออย่าไปสนใจใคร ชีวิตเราเราใช้ชีวิตของเราเองเราคิดว่าสิ่งที่เราทำมันดีที่สุดสำหรับเราแล้วอะทำไปเถอะทำไปเถอะอะไรก็เป็นบุญทางนั้นนะ ทีนี้ ขันติ ต่อไปเป็นขันติ หนึ่งสัจจะ จริงใจ ตั้งมั่นสองธรรมะฝึกฝนฝึกอารมณ์ข่มใจสามขันติ ขันติคืออะไร อันนี้ โยมต้องแปลได้นะ ถ้าใครฟังธรรมะมาเป็น บ่อยๆนี่ขันติคือความอดทน คู่กับโสรจะ ขันติอดทนโสรจะความสงบเสงี่ยม คู่กันนะ ขันติความอดทนอดทนทั้งทุกอย่างเลยทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจโสรจะความอดทนเหมือนกันอดทนสงบนิ่งเสงี่ยม เสงี่ยมนั่งสบายๆไม่แสดงออกทางใดๆทั้งสิ้น เมื่อขันติแล้วต้องไปโสรจะด้วย เมื่ออดทนได้แล้วต้องสงบเสงี่ยมด้วยนะไม่ใช่ขันติอย่างเดียวแต่ไม่สงบเสงี่ยม <laughs> ต้องสงบเสงี่ยมเจียมตนมีขันติ ขันติ เป็นธรรมะที่สำคัญในข้อที่สามในสี่ข้อที่เราทุกคนต้องมี มีเพื่ออะไร ขันติความอดทนอดทนต่ออะไรบ้างถ้าจะประสบผลสำเร็จในชีวิตต้องอดทนหนึ่งอดทนต่อความลำบาก ถ้าอดทนต่อความลำบากไม่ได้ ไม่เจริญรุ่งเรืองนะ ลำบากนิดลำบากหน่อยท้อแท้สิ้นหวังหมดกำลังใจไม่ทำต่อไม่เจริญละ ต้องอดทนต่อความลำบากให้ได้สองอดทนต่ออะไร อดทนต่อทุกขเวทนา ทุกขเวทนาคือความรู้สึกเป็นทุกข์เช่นทุกข์ทางกาย ปวดแข้งปวดขา ง่วงหลับง่วงนอนหิวข้าวอยากเข้าห้องน้ำ อดทน ต้องอดทนต่อทุกขเวทนาที่มันเกิดขึ้นแบบนี้ อ่ะทุกขเวทนาทางใจ ใจไม่สบายไม่พอใจ อ่ะใจเป็นทุกข์ โศกเศร้าเสียใจอิจฉาริษยาอาฆาตพยาบาทจองเวร ต้องอดทนต่อสิ่งเหล่านี้ที่มันจะเกิด ถ้าอดทนได้ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรือง อดทนต่อการกระทบกระทั่งของคนที่พูดใส่เราอะ อดอดทนต่อสิ่งที่เย้ายวนใจเพื่อให้เกิดกิเลส ซึ่งมันทนได้ยากเลยนะ แต่ถ้าทนได้คือดีมาก อดทนต่อสิ่งเย้ายวน โอ้โห เขาถือโทรศัพท์ยี่ห้อแพงหรูมาให้ดู โอ้ ทำไมจะมีวาสนาได้เหมือนเขา ถูกไหม แล้วกิเลสก็เกิดขึ้น เพราะอะไร เพราะ เรา มีความอดทน ถ้าอดทนต่ำกิเลสเกิดขึ้นอ่ะเป็นทุกข์ แต่ถ้าอดทนสูง อดทนสูงเป็นยังไงโยม ก็อดทนได้ แม้ว่ากิเลสจะเกิดขึ้นก็จะสา- สามารถระงับความอยากความต้องการนั้นได้ ถ้าเราสามารถระงับความอยากความต้องการนั้นได้ สบายเลย อืม อย่างนี้ชื่อว่าธรรมแห่งความเจริญ ถ้า ถ้าเราสามารถทำได้นะ มันก็จะสร้างความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตกับเราได้ แต่ถ้าเราไม่สามารถทำได้ อดทนไม่ได้ อดทนไม่พอ อดทนไม่พอนะ เออ อดทนไม่ดีพอ มันก็ไม่สามารถที่จะสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับชีวิตเราได้ เพราะฉะนั้นธรรมแห่งความเจริญจะเจริญแก่เราจริงๆเนี่ย หรือเรามีธรรมเหล่านี้มีแต่ความเจริญคือเรามีไม่พอนะ เราต้องปฏิบัติตามด้วย หนึ่ง สัจจะ สอง ธรรมะ สาม ขันติ อันนี้ที่พูดคือขันติ ขันติความอดทน อดทนต่อความลำบาก อดทนต่อทุกขเวทนา อดทนต่อการถูกกระทบกระทั่ง อดทนต่อสิ่งเย้ายวนใจ เช่น รถหรูๆราคาแพงๆ โทรศัพท์หรูๆราคาแพงๆ ผู้หญิงสวยๆ หุ่นดีนะ ผู้ชายหล่อๆ หน้าตาดี อะไรต่างๆเหล่านี้ เขามายั่วยวนเพื่อให้เกิดกิเลสขึ้น เราอดทนได้ มีแต่ความเจริญ แต่ถ้าอดทนไม่ได้ก็ตกหลุมพรางไป สุดท้ายความทุกข์ก็ย่อมบังเกิดกับเราอย่างนั้น ขันติ ถ้ามีได้จะเป็นธรรมที่สร้างความเจริญในชีวิตมากๆ สุดท้ายเลยนะ ที่ควรจะต้องมีนะ คือจาคะ จาคะคือความเสียสละ จาคะคือแบ่งปันบริจาคการให้ แบ่งปันเสียสละการให้คือการบริจาค ทั้งบริจาคหรือให้ซึ่งสิ่งของวัตถุ ทั้งบริจาคหรือให้ซึ่งน้ำใจช่วยเหลือแรงแบ่งปัน สละอารมณ์ สละอารมณ์เคยสละอารมณ์ไหม อารมณ์บูด อารมณ์เน่า อารมณ์เสีย อารมณ์โกรธ อารมณ์โมโห อารมณ์พยาบาท อารมณ์อาฆาต ต้องเสียสละออกไปคือทิ้งออกไป อย่าเก็บมาเป็นอารมณ์ในตัว ถ้าเสียสละออกไป ถ้าทิ้งออกไป ไม่เก็บไม่ถือมาเป็นอารมณ์ส่วนตัว อยู่ในตัวเราแล้ว อยู่ในใจเราแล้วเนี่ย ความเจริญย่อมเกิดขึ้น เห็นไหม ไม่เก็บอารมณ์ขุ่นข้องหมองมัวไว้ในใจ ทำให้ใจผ่องใสอยู่ตลอด เราจะประสบผลสำเร็จได้ต้องมีจาคะ คือการบริจาคเสียสละ เสียสละสิ่งของ เสียสละแรง และเสียสละอารมณ์ออกไป ถ้าทำได้จะเป็นธรรมที่มาซึ่งความเจริญในชีวิตอย่างมาก